นี่นะครับก็ ศัตรูตัวฉกาจของแมงมันของเรานะครับ ก็คือ มดงามนี่เองนะครับ แค่ ตัวนี้นะครับแค่บินมาปุ๊บมดงามก็เริ่มจับแล้วนะครับ พอจับเสร็จแล้วปุ๊บ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะมีทางรอดเลยนะครับก็ ก็จะมารุมกันแบบนี้นะครับอันนี้คือศัตรูที่ ร้ายกาจของแมงมันของเรา ดังนั้นแล้วนะครับ วิธีการไปปล่อย แมงมันลงสู่ธรรมชาติลงสู่พื้นดินจริงๆเนี่ย เราจะต้องเลี่ยงเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่จะไม่ให้มันใกล้ บริเวณรังของ มดงามนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ดูเหยื่อตัวนี้นะครับแล้วก็อีกหลายตัวนะครับกำลังดิ้นรนนะครับ หนีนะครับมดงามอยู่นะครับ เนี่ยนะครับก็จะมีตัวที่เป็นมดทหารนะครับเป็นศัตรูตัวฉกาจเลยนะครับ แต่ถ้าตกลงไปปุ๊บแทบไม่รอดเลยนะครับเป็นอาหารของมดงาม ก็ตอนนี้ก็มีแมงมันหลายตัวนะครับ ที่ตกเป็นเหยื่อของมดงามนะครับ มาดูตัวนี้นะครับหลังจากที่มดงามเนี่ย ได้กัดแมงมันแล้วก็จะลุมเข้าไปนะครับ จากการสังเกตของผมนะครับระหว่างแมงมันไม่ว่าตัวผู้หรือตัวเมียนะครับถ้าตกลงมาแล้วนะครับมดงามจะเลือกแมงมันก่อน แมงอื่นเช่นแมงเม่าหรือว่า แมลงอื่นๆเช่นแมลงปีกแข็งเหล่านี้นะครับก็จะตกเป็นเหยื่อของมดงามได้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ส่วนแมงมันนะครับเขาจะลุมกันกัดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมก็ ต้องรีบนะครับเวลาเราเก็บพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เช่นเดียวกันนะครับ เวลาเราจะเก็บแมงมันตัวเมียนะครับเราก็ต้องดูด้วยนะครับ ว่ามันสมบูรณ์หรือเปล่าโดนมดกัดหรือเปล่าถ้าโดนมดกัดส่วนใหญ่เนี่ยมดนะครับอ่าตัวนี้เริ่มติดกัดแล้วเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับ อ่าอันนี้เป็นเป็นเป็นศัตรูของแมงมัน ตามธรรมชาติเลยนะครับตามห่วงโซ่อาหารนะครับอ่าตัวนี้เริ่มโดนกัดเยอะละนะครับเริ่มจะบินไม่ไหวแล้วนะครับถ้าเจอแบบนี้นะครับเราก็เก็บมาก็เก็บได้นะครับก็ช่วยเหลือได้แต่ว่า นางพญาของแมงมันตัวนี้นะครับ ก็จะอ่อนแอลงแล้วเวลาขุดดินนะครับก็จะขุดยาก แล้วก็อาจจะไม่รอดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกหาตัวที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงที่สุดนะครับเพื่อนำเอาไปเป็น นางพญา ในการสร้างรังต่อไปนะครับ อันนี้อ่าตัวนี้เริ่มไม่กระดิกแล้วนะครับ เป็นเหยื่อแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็แพ้แน่นอน นะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆตัวนะครับ เวลาเราเดินไปตามถนนเราเก็บเนี่ย เราต้องดูด้วยนะครับว่า มันมีความสมบูรณ์หรือเปล่า นะครับ แล้วก็ นางพญาหลายๆตัวนะครับ เมื่อโดนกัดแล้วส่วนใหญ่ไม่รอด นะครับ ตัวนี้ก็ ไม่น่าจะรอด นะครับ ก็ตัวตัวผู้ตัวนี้นะครับ ก็ ถูก มดง่ามรุมต่อรุมกัดนะครับ แล้วก็ จะกลายเป็นเหยื่อ ต่อไป นะครับ ก็ศัตรูแมงมันก็มีมี หลายชนิดนะครับ ทั้ง เออมดแล้วก็แมลงอื่นๆ หลังจากการสังเกตนะครับ ก็ มาถ่ายทำให้ทุกท่านได้ รับชมนะครับว่า ทำไมเราต้องเพาะ ทำไมเราถึงถึงต้องเพาะพันธุ์แมงมัน เพราะว่าตามธรรมชาติแล้วนะครับ โอกาสรอดนั้น ค่อนข้างที่จะยากนะครับดูตัวนี้กำลังดิ้นรนหนีสุดชีวิตนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ อ่าส่วนตรงนี้นะครับ อันนี้ผมก็เก็บมานะครับ เป็นนางพญา ที่เก็บมาเมื่อกี้นะครับ ก็ ไม่ได้รับการผสมนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปทำน้ำพริก นะครับ เพราะฉะนั้นหลักการนะครับ หลักการหานะครับ หลักการหา เอ่อ แมงมันนะครับ เราก็ต้องรีบไปหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อนที่มดง่ามจะมา เพราะว่าเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ไปนะครับ ก็ มี ไม่มีมดง่ามนะครับ แต่พอเปิดไฟปุ๊บอ่ามดง่ามมา เพราะฉะนั้นโอกาสในการรอดเนี่ย ยากมากเลย นะครับ ดังนั้นถ้าเราจะเก็บพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราต้องรีบไปก่อนที่เจ้า มดง่าม จะมานะครับ เพราะว่าถ้ามาแล้วตกแล้วปุ๊บไม่ว่าแมลงอะไร มันกินหมดที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวมีสิ่งไหนน่าสนใจนะครับ จะมาอัปเดตให้ทุกท่าน ได้ดูนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาการเพาะแมงมัน นะครับ ให้ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะครับ แล้วก็ ทุกคำติชมนะครับ ผมก็จะเอาไปปรับใช้นะครับ แล้วก็ นำเทคนิคที่สังเกตได้มาแชร์ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ